สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนาเลยนะคะ แอดลงให้ไวเลยเนาะ ก็สูตรดั้งเดิมก็ยังจะลงอยู่นะคะ ลงให้ดูดูซิว่ามันจะหลุดไปกี่งวดเข้าไปกี่งวดนะคะ เกือบแตกสามตัวนะคะ สูตรดั้งเดิมงวดก่อนนี้เนาะ น่าเสียดายมากนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แอดไปนะคะ เป็นสูตรหลักเลยนะคะ แอดเรียกสูตรหลักนะคะ ตัววิ่งลูดตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นหวยลาวพัฒนาก็เข้าไปที่สองเด้งดึงๆเลยนะคะ เจาะเข้าที่สองศูนย์นะคะ น่าเสียดายที่ไม่แตกสามตัวนะคะ เกือบเป็นไทยกันไปแล้วนะคะ ทุกคน หนึ่งสองศูนย์ แปดสองศูนย์ เก้าสองศูนย์ หกสองศูนย์นะคะ ซุยค่ะ สองศูนย์ตรงๆเลยเนาะ เข้าไปที่สองศูนย์ตรงๆเลย แปลกนะสูตรงวดนี้ไม่ไม่ค่อยมีใครทำได้สองสี่นะคะ <laughs> โอ้ยากมากเลยนะคะ หวยลาวพัฒนาเนาะ หวยลาวพัฒนาค่ะ อ่า ตัววิ่งรูดก็เข้าไปที่สองนะคะ แตกบนล่างเลยนะคะ แตกบนล่างเลยเข้าไปที่สองนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังใครไปสูตรนี้ แอดดีใจด้วยนะคะ แปดเราก็ดับนะคะ เจ้าที่ก็ยังสู้สูตรไม่ได้นะคะ สูตรนี้จะรวมทั้งหมดทั้งมวลให้นะคะ ทั้งตัวเด่นทั้งตัวเจาะนะคะ ของสูตรหลักนะคะ ของสูตรหลัก เราจะไม่เอารวมกับสูตรไอ้นั่นนะคะ สูตรดั้งเดิมเดี๋ยวทุกคนงงเนาะ เอาไปเอามากับเจ้าของสูตรดีละงงนะยังไม่ได้เขียนผลหวยที่ออกงวดก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเนาะ หวยออกวันที่หนึ่งนะคะ ทุกคน แอดเป็นเป็นเวียนหัวยังไงก็ไม่รู้นะคะ อากาศร้อนมากทุกคน อากาศร้อนมากเวียนหัวมากนะคะ จะเปิดแอร์ก็เปลืองหูค่าไฟเดือนนี้ใครไอ้นี่บ้างคะ หูค่าไฟบานตะไทยเลยค่ะ <laughs> ค่าไฟโหดมากค่ะทุกคน อันนี้เป็นเลขดับนะคะ เลขดับก็ลงให้ดูในในสูตรนั้นแล้วเนาะ สูตรเลขดับนะคะ แต่ก็ย้ำให้ดูอีกทีนะคะ ดับแปดนะคะ ทุกคน งวดวันจันทร์นี้ให้ไปที่ดับแปด ดับยังไงหรอก พอให้ดับทีไรก็มาทุกทีเลยนะคะ ตัวประกบนะคะ ก็มีแปดอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะ โอ้ยเวียนหัวค่ะแอดก็ได้ เป็นอีหยังบุ อัดคลิปหลายห้อนหลายจ้ะ เวียนหัวสิตาย ดมยาก่อนจ้ะ เฒ่าแล้วยังว่ากินหลายๆก็สิตายยังว่าจ้ะหายใจบ่ออก ดับแปดนะคะทุกคนให้ไปที่ดับแปดเนาะเห็นกันแล้วเนาะคะ สูตรวิ่งรูดนะคะสูตรตัวเด่นที่เราจะเอามาทำเป็นตัวเจาะกันเลยนะคะก็คือ สูตรนี้นะคะงวดก่อนก็เข้าไปที่สองเนาะ งวดก่อนเข้าไปที่สองนะคะทุกคนเอาปากกาอันนี้วงแล้วกันนะคะปากกาหมึกซึมกลัวมันแบบซึมแล้วกลัวไม่เห็นนะคะ นี่นะคะงวดก่อนเข้าไปที่สองนะคะหลังจากหลุดงวดที่ผ่านมานะคะเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้านะคะงวดนี้ก็เด้งให้เลยนะคะหนึ่งสองนะคะตัวกลางเนาะ เออตำแหน่งตัวกลางกับตัวสุดท้ายนี่ถือว่ามาบ่อยแล้วนะคะเริ่มเริ่มเริ่มขยับมาบ่อยเอ๊งวดหน้าจะเป็นสามสี่หรือสองสามนะคะน่าลุ้นมากเลยนะคะสอง สาม สี่ขอให้มานะคะขอให้มาคู่กันไปเลยนะคะสอง สาม สี่มาสักสามตัวนะคะ มาทั้งสามตัวเลยนะคะบนล่างทุกคน ตัวเด่นหวยลาวพัฒนาช่วงนี้สองตัวแอดเอาไม่อยู่นะคะสองตัวสูตรของแอดเอาไม่อยู่แอดก็เลยเพิ่มเป็นสามตัวนะคะลองพินิจพิจารณากันดูนะคะสอง สาม สี่ค่ะงวดก่อนหนึ่ง สองนะคะหนึ่ง สอง สามก็เด้งดึงดึงไปนะคะสี่ สอง ศูนย์ สอง สี่นะคะผลหวยออกอ่างวดนี้เลขต่ำแล้วนะคะสอง สาม สี่ค่ะเอาไปพินิจพิจารณากันดูสงสัยเลขยังอยู่ต่ำเนาะแต่ตัวประกบสูงค่ะตัวประกบสูตรของแอดสูงนะคะทุกคน สูงลิ่วเลยละค่ะไม่ลงต่ำเลยนะคะไม่เบิ้ลซะด้วยสิอ่ามาดูกันเนาะ ไออาร์อาร์นี่ขอซื้อหน่อย <laughs> ขอให้มันเข้าอีกนะคะตัว เหมือนเลขยังไม่ไปไหนนะคะเหมือนเลขยังไม่ไปไหนก็ยังอยู่ที่เดิมมาดูตัวเจาะกันนะคะทุกคนมาดูตัวเจาะกันสูตรของแอดนะคะวันพระซะด้วยค่ะทุกคนแอดไปสูตรนี้แอดก็แจ้งแล้วนะคะสูตรนี้แอดเรียกเป็นสูตรหลักนะคะเด่นสอง สาม สี่นะคะเห็นเนาะตัวหนังสือเด่นสอง สาม สี่นะคะวิ่งรูดสอง สามนะคะถ้าว่าลายตาก็แจ้งแอดได้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะ ขยับหน้าใหม่ให้เนาะ สอง สามนะคะทุกคนสอง สาม สี่วิ่งรูดแอดให้ไปที่สอง สามนะคะเป็นวันพระได้ทุกคนวันจันทร์นี้นะสอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์นะคะสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ซึ่งตัวประกบของแอดเป็นแปด เก้า ศูนย์ถือว่าเลขต่ำนะคะแปดก็ติดดับซะด้วยจะดับอยู่ไหมคะเพราะว่ามันก็ท้าทายเหลือเกินนะคะสูตรประกบก็ท้าทายท้าทายนะคะ มันจะมาลองใจให้แอดตัดออกหรือเปล่านะคะแต่ส่วนตัวแอดมันก็ไม่เคยตัดออกเลยนะคะแอดไม่สนใจเลขดับนะคะแต่พอหวยออกแล้วโอ้ยถ้ากูตัดออกเนาะเออ <laughs> ขออภัยนะคะแบบถ้าคิดในใจนะโอ้ยถ้าตัดออกนี่โอ้ประหยัดงบได้ตั้งหลายบาทเลยเหลือตั้งเป็นพันสองพันอะไรอย่างนี้นะคะพอหวยออกแล้วมันแม่นค่ะทุกคนพอหวยออกแล้วก็คิดไปอย่างนี้ตลอดเลยนะคะโอ้ยถ้าตัดอันนี้ออกเอาแค่นี้เนาะนู่นนี่นั่นนั่นเนาะโอ้ยถ้ารู้ป่านนั้นก็หมานแล้วเนาะ อย่างนี้ตลอดเลยค่ะ นี่งวดนี้ก็แปดลังเลอยู่ค่ะ กลัวตัดออกแล้วตายนะคะ สองแปด สองเก้า สองศูนย์เนี่ยค่ะ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ แอดชอบกลับหัวให้นะคะ ถ้าชอบก็จัดเลยนะคะ ถ้าชอบก็กลับหัวก็จัดเลยนะคะ เพราะว่าหกกับเก้าปัญหาโลกแตกนะคะ ถ้าไม่กลับหัวก็กลัว ม่องเท่งนะคะ กลัวม่องเท่งค่ะ ก็เลยกลับหัวเองเลยค่ะ แอดกลับให้เลยนะคะ ในตารางนะคะ ในตารางมี สอง สี่ เก้า หก นะคะ สาม ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ นะคะ สอง สี่ เก้า หก สาม แปด ศูนย์ นะคะ สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง เก้า ศูนย์ แปด สาม สี่ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด เก้า ศูนย์ นะคะ อันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ เอ่อ ไอ้นี่นะคะ แปดชุดแปดคู่ตามสูตรที่จับให้นะคะ แปด หก เก้า นี่ก็คือเลขธูปวันศุกร์เนาะ เลขธูปวันศุกร์ที่แตกหวยฮานอยกันนะคะ เจ้าที่ไปไม่ถึงหวยลาวพัฒนานะคะ เอ้า วันหวยลาวพัฒนาก็มีเลขธูปให้นะคะ ไม่รู้ธูปจะไปไทยหรือลาวพัฒนาล่ะค่ะ เพราะว่าจุดจุดธูปเดียวกันเลยนะคะ ทั้งไทยทั้งลาวอันเดียวกันเลยค่ะ วันพระนี่จุดแค่ธูปเดียวพอค่ะ มันสีหลายอันหลายอย่างหลายแนวหลงค่ะ ธูปเดียวนี่แหละค่ะเฮงทั้งวันนะคะ ก็มาลุ้นนะคะ มารับชมรับฟังได้ เอาแคปกันไว้เด้อค่ะ สอง สาม สี่ นะคะ สอง สาม สี่ วิ่งรูดให้ไปที่ สอง สาม นะคะ วิ่งรูดให้ไปที่ สอง สาม แอดจะให้ตัวหน้าอยู่แล้วนะคะ สอง สาม ใครชอบ สาม สี่ ไป สาม สี่ ใครชอบเม็ดเดียวเนาะ สอง ไป สอง ใครชอบ สาม ไป สาม ใครชอบ สี่ ไป สี่ นะคะ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ นะคะ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ซึ่งเป็นตัวเจาะของแอดของงวดวันจันทร์ที่ หนึ่ง นะคะ อย่าว่าสูตรหวยลาวไปหวยไทยเด้ ถ้าไปก็สี่หกสี่เก้า โอ้ยเสียดข่อยแล้วถ้าไปนี่ โอ้ยดมยาอีกก่อนจ้ะ ในตารางนะคะ ย้ำอีกรอบเนาะ ในไตในตาราง สอง สี่ เก้า หก สาม แปด ศูนย์ นะคะ แคปเลยค่ะทุกคน แคปไว้เบิ่งเด้อจ้ะ ห่อนไล่แอดก็สิตายแล้ว ประหยัดจ้ะ ประหยัด โอ้ย ค่าไฟเดือนนี้ โหดมากค่ะทุกคน ค่าไฟมหาโหดมากเลยนะคะ อู้เจอค่าไฟเปิดแอร์เนาะทุกคนเนาะ อู้ย มันห่อนมันเอาอะไร อู้ สามสิบเก้าองศา สี่สิบองศา อู้ นี่แหละค่ะ วันสองวันนี้สงกรานต์นี่แหละค่ะ สี่สิบองศาตายแท้ แอดบ่เล่นเด้อสงกรานต์แอดห่อน ก็ขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ ถูกหวยนะคะ ขอให้โชคดีเด้อกลับเข้ามาหาหวยเฮาคือเก่าจ้ะ เอาแคปไว้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะแอดก็ไปแล้วค่ะแอดสิตายแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ เสียงเบาไหมคะทุกคน บ่มีแห้งเว้าแล้วค่ะ จุกค่ะกินหลาย โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน ประหยัดหลายเลยสิตายยังวะ <laughs> อ้าวเฮฮาปาร์ตี้กันเนาะทุกคนเนาะ เฮ้ยมันร้อนอากาศเนาะ ร้อนแดดร้อนโอ้ฝนบ่ตกเลยจ้ะฝนที่บ้านบ่ตกเลยอิจฉาผู้เพิ่นฝนตกเพิ่นคือสิเย็นเนาะโอ้เนาะ เอ๊ะหรือว่าสองสามมันสิจับคู่กันเองบ่เนาะ คืออยู่เดะสองสามงามงามบ่ออกจักเทื่อจะหวยใดก็ได้ช่วงนี้สองสามไปไสบุ สิไปออกหวยใดบุสองสามก็ได้ ก็บ่ออกจักหวยเลย เอาแคปไว้ไปพิจารณากันเบิ่งนะจ๊ะวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ออกทั้งหวยไทยหวยลาวพัฒนาวันพระซะด้วยนะคะ วันพระนี่ติดเบิ้ลเลยค่ะ ทุกคนจะถูกจะแพงซื้อเบิ้ลไว้ก่อนนะคะสำหรับตัวแอดนะคะ แอดไปเบิ้ลแน่นอนมีเบิ้ลแน่นอนของแอดจ้ะ ก็รอลุ้นเลขธูปกันนะคะ เจ้าที่เจ้าที่ก็เมื่อย เจ้าที่พักเมื่อยอยู่ห้าหน่อยบ่ไปลาวพัฒนาเลยจ้ะเมื่อคืนนี้ เอาสำหรับคลิปนี้แอดไปกันเด้อไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะมันๆรวยๆเด้อ